ทำเสร็จแล้วก็กินสิคะรอระไหลักอะโวคาโดคอนโย<อ> ไม่หวานช็กกอกโกแลตก็มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆได้ความหวานนิดนึงจากอโวคาไอจากชอคคาตต็อกโกแลตโตช็กกอกโกแลตชาวอิตาเลียนเขาจะเรียกว่าชอคคา็อกโกแลตโตกดอะมิโนจำเป็นจากอะโวคาโดโปรตีนด้วยนะคะ ทำให้เราไม่แก่เร็วและก็ไม่อ้วนค่ะแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงเวลากินอะโวคาโดกับโยเกิร์ตจะไม่ค่อยหิวข้าวค่ะอยู่ท้องนานมากเลยค่ะใครไม่สะดวกก็เอาโอะโวคาโดกำลังใกล้ๆสุกไปตัดอ้อยได้นะคะอร่อยค่ะและมีประโยชน์ค่ะ è stato complicato dai tempi in cui Obama era presidente e proprio con l'italiano ha smesso di parlare, esistono diversi tipi di soluzioni aggiustate, ha spiegato Biden alla stampa americana, a che ci sono un certo numero di paesi membri delle Nazioni Unite che non hanno eserciti e vari tipi di limitazioni. questo potrebbe convincere Israele. อีกอันนึงสีเขียวๆนี่ก็จะเป็นถั่วนะคะถั่วนี้ก็มีประโยชน์มากนะคะถั่วนี้ก็มีประโยชน์มากนะคะเพื่อนๆเนี่ยถั่วนี้มันชื่อว่า พีชตาเขียวพิสตากเีก็เป็นถั่วที่มีประโยชน์มากและทำให้ไม่แก่เร็วคะ่ะสาวสาอยากสุขภาพดีก็ไปหากินนะคะที่ประเทศไทยของเราเห็นไหมคะบ้านเราจะเรียกถั่วปากอ้าใช่ไหมเห็นไหมคะดูใกล้ๆมันจะเป็นสีเขียวนะคะคลิปนี้สำหรับผู้หญิงที่ไม่อยากแก่และก็ไม่อยากอ้วนนะคะ ไม่แก่ไม่อ้วนแล้วก็ยังมีสุขภาพดีด้วยค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะช alla scatola palestinese. Meloni va anche come presidente di turno del G7.